สวัสดีครับ นี่คือผัดไทยป้าหนุ่ยนะครับ เจ้าอร่อยที่เขารีวิวมาขายมานานกว่า สามสิบ ปี อืม
พี่ทัดไปไปโรงเรียนเหรอ
ถ้ากลิ่นหอมทะลุเข้าไปในกล้องได้ก็ดีนะเนี่ย หอมมาก อืม
น้ำเลมอน